เอาเลย
ไก่หวง
บ่นานหรอก ประมาณชั่วโมงครึ่ง
เห็นแล้ว
แต่เราคุยเรื่องสีก็ได้ ดูไปก่อน
อยากลองทำสีไซรัปลูกแก้วกับเขา มันจะเป็นจะได บ่ค่อยอะ แบบหวือหวา สีแดงสีส้มกับเขาสักตัง
ส้มตำนี่เลยปะ จ้ะ โค้ง โอเค ไม่ต้อง
เยี่ยมเห็นดาราเขาทำกันอย่างนี้
โอ้
อีกเรื่องเส้นทางอีก พาไปหลงสองรอบ ทางใหม่รถไปถึง
แต่สวยนะ ลายเดิมมันก็ยังสวยนะ
ใช่
ที่ถอดอะยังเสียดายเนาะ
ใช่
แม่บอกให้หมดนะ